โอมาเถิดนากะไรแม่มา โอมาเถิดนากะไรแม่มา มากันแล้วจ้ะ เนอมาแต่ไกล ขอเชิญมาเที่ยวเมืองเนอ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 เออวิไล
เที่ยวเมืองคนเนอสุขใจได้เที่ยว เที่ยวสุพรรณเมืองคนเนอ ไหว้หลวงพ่ออู่ทอง สูงถึง 108 เมตร สักการะพระคู่บ้านคู่เมือง วัดป่าเลไลวรวิหาร เดินชิมของดี ตลาดร้อยปีสามชุก ไปเที่ยวบึงฉวากชมสัตว์นานาชนิด ดูปลาฉลามและปลาน้ำจืด ภายในอุโมงค์ปลาใหญ่ที่สุดในประเทศ ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง รูปปั้นมังกรขนาดใหญ่ และพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร หอคอยบรรหาร สูงตระหง่านใจกลางเมือง ชมวิวเมืองสุพรรณ 360 องศา ปิดท้ายขนมขึ้นชื่อของฝากคู่เมืองสุพรรณบุรี สาลี่สุพรรณ เที่ยวเมืองคนเหน่อสุขใจได้เที่ยว น้องก็มา พี่ก็มา เห็นไหมล่ะว่า มากันทุกคน
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มาเที่ยวสุพรรณ จะทำให้พี่รู้กันว่าเที่ยวสุพรรณจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษ หนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักสุพรรณสุพรรณรักมากมาย ขอรักสุพรรณได้ปะ